เฮ้ มิสเตอร์ลูซู พวกเราตามหาคุณอยู่เลย เราพาพี่ kena มาด้วย พี่จะช่วยทาโร่ พลังจากศาลเจ้าบน
The power of the mountain shrine is connected to everything in this forest.
เขาเชื่อมโยงกับทุกสิ่งในป่านี้ ต้นไม้ที่นี่
The trees here grew strong drawing on its energy,
เติบโตแข็งแรงเพราะพลังนั่น
and the land was once in perfect balance.
และพื้นที่นี้ เคยสมดุลอย่างสมบูรณ์
But like all things,
แต่ เหมือนทุก สิ่ง
the mountain shrine follows a natural cycle,
ศาลเจ้าบนเขาก็มีวัฏจักรธรรมชาติของมัน
one that our village struggled to understand.
ซึ่งหมู่บ้านไม่เคยเข้าใจ
As the shrine's power began to fade, a devastating famine struck our village.
เมื่อ พลังศาลเจ้าลิบหลี ความอดอยาก ก็เข้าครอบงำหมู่บ้านของเรา ทาโร่
Taro lost his parents,
ต้องสูญเสียพ่อแม่ ไปเหลือ
and he was left to take care of Benny and Saya.
เพียงเขาที่ต้องปกป้องเบนิกับเซย่าตามลำพัง
I should have done more to help Taro.
ฉันควรช่วย ทาโร่มากกว่านี้ ตอนนี้
And now I can only watch as his spirit struggles.
ทำได้แค่มองดูวิญญาณของเขาต่อสู้อย่างเจ็บปวด
We can still help Taro, Rusu.
ยังไม่สายที่จะช่วยทาโร่ ลูซู ที่บ้าน
There's a relic covered by the corruption at your house,
มีของสำคัญแต่ถูกความมืด เข้าไปครอบงำ
but I need a way to break through.
แต่ข้ายังต้องหาทางฝ่าเข้าไปให้ ได้อยู่ดีอาวุธนั่น
That weapon you carry,
ข้ารู้สึกได้มันซ่อนพลังบางอย่างเอาไว้ลึกกว่าที่เห็น
I sense it holds a deeper power.
This staff belonged to my father.
ของพวก นี้ เคยเป็นของพ่อข้า ตกทอดกันมาในตระกูลนับหลายชั่วรุ่น
It's been in our family for generations.
เขาคงเป็นผู้นำทางวิญญาณที่วิเศษจริงๆ
He must have been a great spirit guide.
แม้ข้า
I may be powerless against the corruption,
จะไร้พลังต่อต้านความมืด
but I can teach you a new way to fight it back.
แต่ข้า จะสอนให้เจ้าลุกขึ้นสู้มันในแบบที่มันไม่เคยเจอ สำหรับนักธนู
To a trained archer, the bow is simply an extension of the body.
ที่ฝึกมาอย่างดี คันธนูก็ไม่ต่างจากส่วนหนึ่งของร่างกาย
A spirit guide's staff is no different.
คทา ของผู้นำทางวิญญาณ ก็ไม่ต่างกันเลย
Ground yourself.
ตั้งจิตให้มั่น รับรู้ ถึงพลังงาน
Feel the energy of the mountain.
ของภูเขา
Draw on its power.
ดึงพลังมันออกมาใช้